รีวิววันนี้เราอยู่กับ Huawei FreeBuds 4i ครับหูฟังจูเด็ดรุ่นล่าสุดจากแบรนด์ Huawei ที่มีการพัฒนาจากรุ่นก่อนอย่าง Huawei FreeBuds 3i จะเป็นยังไงน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันครับ เยอะสวัสดีครับผมแม็กเองครับดีใจมากๆครับที่ทุกคนเข้ามาดูในคลิปนี้ไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ครับแน่นอนครับตามชื่อคลิปเราอยู่กับคลิปรีวิวหูฟังทูเด็ดรุ่นล่าสุดจาก Huawei นะครับกับในรุ่น Huawei FreeBuds 4i นั่นเองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะรุ่นนี้ก็เปิดตัวได้สักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ผมได้มีโอกาสใช้งานมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับช่วงนี้งานผมเยอะมากถึงว่างรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นหูฟังทูเด็ดที่มีการพัฒนามาจากรุ่นก่อนเยอะพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์แบบใหม่เรื่องของสเปคที่จัดเต็มกว่าเดิมนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้า Huawei FreeBuds 4i รุ่นนี้เป็นยังไงบ้างแน่นอนครับผมรุ่นนี้เปิดราคามา 2,799 บาทแล้วก็มีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด3สีได้แก่สีแดงสีขาวแล้วก็สีดำเนาะผมพาทุกคนมาดูอุปกรณ์ด้านในกล่องกันก่อนก็แล้วกันนะครับว่าตอนที่ทุกคนซื้อเผื่อว่าบางคนไปสั่งซื้อตามร้านค้าออนไลน์เนี่ยด้านในทุกคนจะได้อะไรบ้างหน้าตาแพ็กเกจกล่องก็จะประมาณนี้นะครับแน่นอนครับจะมีคำว่า Huawei FreeBuds 4i นะครับแล้วก็มีตัวหูฟังอยู่บริเวณนี้เนาะแล้วก็เราพลิกมาครับผมเราก็จะเห็นในส่วนของจุดเด่นต่างๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆด้านในครับผมเราเปิดออกมานะครับจริงๆมันจะมีตัวหูฟังที่มีการห่อมามันจะมีตัวหูฟังตัวนี้ที่ทุกคนซื้อแล้วจะได้เนาะด้านในครับผมพอเราแกะออกมาเราจะเห็นในส่วนของตัวสายชาร์จที่เป็นแบบ USB Type C เปิดออกมาเราก็จะเห็นในส่วนของจุกยางที่มีเอาไว้เปลี่ยนตามขนาดไซส์ต่างๆมีสมุดคู่มือพร้อมกับใบ warranty card หลักๆก็จะประมาณนี้เนาะคลิปนี้เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมทำงานหนักมากๆก็เลยไม่ค่อยสบายเท่าไหร่พักผ่อนน้อยนะแล้วต่อมาครับผมเรามาดูในส่วนของตัวหูฟังกันดีกว่านะครับว่าหน้าตาเปลี่ยนแปลงจากเจ้า Huawei FreeBuds 3i ขนาดไหนรุ่นนี้นะครับหลักๆเนี่ยเจ้า Huawei FreeBuds 4i เนี่ยเรื่องของดีไซน์ก็จะแตกต่างจากในรุ่น FreeBuds 3i พอสมควรมีดีไซน์ที่สวยงามขึ้นนะครับแล้วก็ในรุ่นนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับรูปทรงที่เป็นวงรีนะครับแล้วก็มาพร้อมกับวัสดุที่ออก glossy glossy หน่อยก็คือมันจะแบบเงาเงาวาวๆหน่อยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยงามมากครับตัวเคสบวกกับหูฟังนะครับเรื่องของน้ำหนักก็จะมีน้ำหนักอยู่ราวๆประมาณ40กว่ากรัมเท่านั้นก็ถือว่ามีขนาดที่เบาแล้วก็กระทัดรัดมากๆบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของโลโก้หัวเว่ยนะครับตรงนี้จะมีไฟแจ้งเตือนสถานะนะครับบริเวณตรงนี้ก็จะมีในส่วนของพอร์ตชาร์จแบบ USB Type C ข้างๆนะครับก็จะมีปุ่มกดที่เอาไว้เชื่อมต่อพอเราเปิดออกมาเราก็จะเห็นฟังที่มีการออกแบบดีไซน์มาได้ดีกว่าเดิมมีการออกแบบมาได้ดีกว่าเดิมแล้วก็จะมีขนาดที่ไม่ใหญ่แล้วก็ ไม่เล็กจนเกินไป การใช้งานครับรุ่นนี้นะฮะวิธีการใช้งานก็จะเป็นระบบสัมผัสนะครับซึ่งเราสามารถกดบริเวณก้านของหูฟังด้านหลังได้เลยนะครับซึ่งจะมีใช้งานด้วยกันทั้งหมด 2 โหมดนะครับถ้าเราแตะครั้งหนึ่งจะเป็นการหยุดหรือว่าการ pause เพลงหรือว่าการรับสายวางสายหรือว่าถ้าเรากดค้างเอาไว้ก็จะเป็นในส่วนของการเปิดพวก Adaptive Noise Cancelling นะครับหรือว่า Awareness Mode นะครับซึ่งก็จะรับพวกเสียงภายนอกเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับรุ่นนี้นะครับถ้าเราสังเกตดูเราจะเห็นตำแหน่งของไมโครโฟนที่มีมาด้วยกันทั้งหมด 2 จุด แล้วก็ตัวหูฟังเบามากๆ ซึ่งในรุ่นนี้นะครับมันจะมีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับเวลาที่เราใส่ด้วยนะครับเวลาที่เราใส่เนี่ยมันจะมีเสียงแจ้งเตือนขึ้นมา แล้วก็เวลาที่เราสวมใส่นะครับตรงบริเวณก้านก็ไม่ได้ยาวจนเกินไปถามว่ารุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับสเปคยังไงบ้างสิ่งแรกเลยที่ผมรู้สึกประทับใจคือในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับการเชื่อมต่อแบบใหม่ล่าสุดอย่างบลูทูธเวอร์ชัน 5.2 นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่ามีการเชื่อมต่อที่รวดเร็วแล้วก็เสถียรมากๆ เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดแล้วในเวลานี้ ขนาด driver ครับรุ่นนี้มาพร้อมกับขนาด driver อยู่ที่ 10 มิลลิเมตรเป็น driver แบบ dynamic นะครับแล้วก็เรื่องของ codec นะครับในรุ่นนี้ก็รองรับแบบ SBC แล้วก็แบบ AAC ด้วยนะฮะถามว่ารุ่นนี้ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสิ่งแรกเลยที่ผมจะต้องชมก็คือเรื่องของการตัดเสียงรบกวนรอบข้างที่ทำออกมาได้ดีมากกว่าเดิม แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกชอบมากๆสำหรับเจ้า Huawei FreeBuds 4i รุ่นนี้ก็คือการ delay เนี่ยมันจะน้อยกว่าในรุ่นก่อนนะครับการ delay น้อยเวลาที่เราไปดู YouTube ดู Netflix หรือว่าไปเล่นเกมเนี่ยการ delay ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควร แต่ต้องบอกเลยว่าอาจจะยังสู้พวกหูฟังที่มาพร้อมกับ game mode ไม่ได้ แต่ว่าเท่าที่ได้ฟังก็คือสามารถเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่พูดไม่ได้คือในรุ่นนี้เนี่ยเรื่องของ Awareness Mode รุ่นนี้ทำออกมาได้ดีมากๆ เวลาที่เราใช้งานนะครับแล้วเราสวมใส่อยู่เนี่ยนะครับถ้าเราเปิดในส่วนของ Awareness Mode เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราได้ยินเสียงด้านนอกได้ดีมากยิ่งขึ้นมันโอเคมากๆ มันทำให้เรารู้สึกปลอดภัยเวลาที่เราแบบข้ามถนนหรือว่าคุยกับคนอื่นแบตเตอรี่ถามว่าในรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเท่าที่ผมได้ลองฟังนะครับแล้วก็ตามสเปคที่เขาให้มาก็คือ ถ้าเราใช้งานเนี่ยนะครับเราจะสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 10 ชั่วโมง ในการที่ปิดในส่วนของ Adaptive Noise Cancelling นะครับซึ่งผมลองทดสอบนะครับใช้งานได้อยู่ราวๆประมาณ 9 ชั่วโมงกับการที่ไม่ได้เปิด Adaptive Noise Cancelling ก็ถือว่ามีแบตที่อึดมากๆ เมื่อเทียบกับหูฟังหลาย ๆ ค่ายที่เป็นหูฟังแบบ True Wireless แบบนี้นะครับและถ้าเราเปิดจะอยู่ได้ราวๆประมาณ 7-8 ชั่วโมงประมาณนี้กับการเปิด Adaptive Noise Cancelling สำหรับคุยสนทนานะครับเท่าที่ผมได้ลองนะครับเรื่องของการคุยสนทนาในรุ่นนี้ถ้าปิดในส่วนของ Adaptive Noise Cancelling ก็จะอยู่ได้ราวๆประมาณ 7 ชั่วโมงประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเราเปิดในส่วนของ Adaptive Noise Cancelling นะครับแล้วก็เราสนทนาไปด้วยเนี่ยแบตก็จะอยู่ได้ราวๆประมาณ 5 ชั่วโมงประมาณนี้ก็ถือว่าอึดเลยทีเดียว อีกหนึ่งสิ่งที่ผมไม่พูดไม่ได้นะครับก็คือเรื่องของเสียงกันบ้างนะครับหล หลักๆเลยนะครับเท่าที่ผมได้ลองฟังนะครับผมเนี่ยอาจจะไม่มีตัว Huawei FreeBuds 3i แต่ว่าผมเคยฟังช่วงหนึ่งนะครับมีน้องที่เขาใช้อยู่นะสิ่งที่แตกต่างแล้วก็มีการอัปเกรดจาก FreeBuds 3i พอสมควรเลยก็คือเรื่องของเสียงที่มีมิติเสียงดีขึ้นแยกเสียงดนตรีได้ดีขึ้นแล้วก็นุ่มขึ้นและที่สำคัญครับเรื่องของเสียงถ้าเป็นเสียงแหลมเนี่ยเสียงแหลมเนี่ยจะใสขึ้นแล้วก็ฟังได้ดีขึ้นสบายหูมากยิ่งขึ้นเท่าที่ผมลองฟังเสียงร้องค่อนข้างเด่นนะครับแล้วก็ใครที่ฟังเพลงแนว EDM อย่างผมหรือว่าชอบฟังเพลงช้าเนี่ยฟังเพลงสนุกมากแล้วก็เรื่องของเพลงช้าก็ฟังได้เพราะเสียงนุ่มมากเสียงร้องเด่นรับประกันเลยว่าเรื่องเสียงรุ่นนี้จะต้องตอบโจทย์คุณแน่นอนอาจจะเป็นหูฟังที่เสียงไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่าเรื่องของคุณภาพเสียงที่ได้ก็ถือว่าเหมาะสมกับราคาที่เขาจำหน่ายเรื่องไมโครโฟนถามว่าเป็นยังไงบ้างเท่าที่ผมได้ลองใช้งานนะครับไมโครโฟนที่เขาให้มาก็ถือว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับถ้าเราใส่ไปด้วยแล้วเราไม่ได้แบบว่าอยู่ด้านนอกเนี่ยนะครับเสียงไมโครโฟนที่ได้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับปลายสายฟังได้ชัดเจนแต่ว่าถ้าเราไปข้างนอกแล้วมันมีเสียงที่ดังเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องพูดดังนิดนึงเพราะว่าปลายสายอาจจะไม่ได้ยินชัดเจนสักเท่าไหร่แล้วก็เวลาที่เราใส่แมสถ้าเราใส่แมสนะครับเสียงมันอาจจะเบาๆหน่อยแนะนำให้เพื่อนเวลาที่ใช้งานรุ่นนี้แล้วก็ใส่แมสแล้วก็อยู่ข้างนอกอาจจะต้องแบบว่าพูดเสียงดังหน่อยแต่ว่าถ้าเราอยู่ในห้องเงียบๆนะครับเราดูหนังอยู่แล้วมีคนโทรเข้ามาก็ถือว่ามีคุณภาพเสียงที่ดีเลยนะครับปลายสายได้ยินเสียงเราแบบชัดเจนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงแล้วก็เราไปลองดูเรื่องของการ delay ซิว่าในรุ่นนี้เรื่องการ delay เป็นยังไงบ้างดีเหมือนกับที่ผมบอกหรือเปล่า
มีไอเดียที่ดีกว่านี้ จะเปิดสตูผัก เงินหลายนะมึงนะ เป็นหยังคือต้องเป็นศัตรูผักวะ เป็นอย่างอื่นบ่ได้ติ เอ้าไปยังเงินเดือนเดือนเดียวเงินข่อยก็ตั้งอยู่นี่บ่ไปไสดอกว่าสิมีเงินให้ยืมก่อนบ่ ติดของหลายแล้ว ผู้ใดอีกล่ะ
ตอนนี้เสียงที่ทุกคนได้ยินคือเสียงไมโครโฟนของ Huawei FreeBuds 4i นะครับ เป็นไงบ้างครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จะได้ดังบ้างหรือเปล่าครับ อันนี้คืออยู่ในห้องที่แบบว่าไม่มีเสียงอะไร 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นอกจากที่จะตัดเสียงได้ดีแล้วนะครับแล้วก็มีการ delay ต่ำแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ผมไม่พูดไม่ได้นะครับซึ่งแน่นอนหูฟังของค่ายนี้เนี่ยนะครับมันจะรองรับการเชื่อมต่อการใช้งานผ่านตัวแอป Huawei AI Life นะครับซึ่งในแอปก็ถือว่ามีให้เราได้ปรับเยอะ มากๆ แล้วก็เวลาที่เราเชื่อมต่อเนี่ยก็ถือว่ามีการเชื่อมต่อไวมากๆสำหรับใครที่ใช้ smartphone ของหัวเว่ยอยู่เนี่ยมันก็จะมีตัวไอคอนสวยๆขึ้นมาให้เราได้ดูพวกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ด้านในเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้งานผ่านตัวมือถือของฝั่ง iOS หรือว่าใช้พวก iPhone อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตัว Huawei AI Lite มาใช้ได้ เป็นหูฟังหนึ่งรุ่นที่ทำออกมาได้ครบเครื่องนะครับแล้วก็เรื่องเสียงเรื่องของอะไรต่างๆ ก็ถือว่าค่อนข้างทำออกมาได้ดี มีการอัปเกรดจากรุ่นก่อนออกมาได้ดีมากๆนะครับรับประกันเลยว่าถ้าคุณได้ใช้และคุณซื้อมาใช้จะต้องถูกใจแน่นอนเอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันกับการรีวิว Huawei FreeBuds 4i เท่าที่ผมได้ฟังแล้วก็เท่าที่ผมได้ลองใช้งานมานะครับสรุปเลยนะครับสิ่งแรกที่ผมรู้สึกประทับใจก็คือรุ่นนี้นะครับมีดีไซน์ที่กระทัดรัดแล้วก็สวมใส่สบายมากๆสิ่งที่2คือเรื่องของแบตอึดมากอันนี้น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆนะครับสิ่งที่3คือเรื่องของการตัดเสียง Adaptive Noise Cancelling ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีกว่ารุ่นก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของรับเสียงด้านนอกนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีได้ยินเสียงชัดเจนโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องถอดหูฟังอะไรเรื่องของจุดสังเกตนะครับเท่าที่ผมได้ลองนะครับผมมีอยู่ราวๆประมาณ2ข้อคือเรื่องแรกก็คือเรื่องของตัวหูฟังเนี่ยนะครับมันจะมาพร้อมกับพื้นผิวแบบ glossy หรือว่าเงาๆนะครับเวลาที่เราใช้งานเนี่ยถ้าเราไม่ใส่พวกเคสพวกอะไรเงี้ยมันอาจจะติดรอยขนแมวง่ายนิดนึงแล้วก็สิ่งที่2นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้คือมันจะ delay นิดนึงนะครับมันจะมีการ delay นิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้มีในส่วนของ game mode มาให้เหมือนกับหูฟังในราคาเท่าๆกันถามว่า delay น่าเกลียดไหม delay ไม่ได้น่าเกลียดอะไรแต่ว่าเท่าที่ผมคือมันไม่มีแบบพวกโหมดเกมมาให้เหมือนกับพวกหูฟังในราคาเท่ากันของหลายๆค่ายนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องทิ้งไว้ให้เป็นข้อสังเกตไว้สักนิดหนึ่งก็แล้วกันเอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันครับสำหรับเจ้าหูฟัง Huawei FreeBuds 4i นะครับราคา 2,799 บาทแต่ว่าถ้าเพื่อนไปซื้อตามร้านค้าออนไลน์ต่างๆมันไม่ถึงหรอกนะตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหูฟังหนึ่งรุ่นที่ทำออกมาได้ดีดีไซน์สวยนะครับเสียงดีเรื่องของการใช้งานต้องยอมรับเลยว่าแบตอึดมากๆตัดเสียงดีมากๆสำหรับเจ้าหูฟังรุ่นนี้รับประกันเลยว่าแฟนๆหัวเว่ยหรือว่าคนที่ชอบหูฟัง True Wireless จากแบรนด์หัวเว่ยจะต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มลิงก์แจ้งเตือนนะครับเราจะได้มาพบกันบ่อยๆนั่นเองครับคลิปนี้ผมแม็กคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าช่วงนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพล้างมือกันบ่อยๆสวัสดีครับ